สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ครับก็เดินทางมาถึงวัดปู่10ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับเพื่อเอฟพา FC ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับงวด ประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ มื้อนี้ปู่สิฟันเป็นโค้งสุดท้ายให้นะครับ FC อย่ากระพริบตาเด้อ FC เฮา ครับมื้อนี้ปู่สิฟันโค้งสุดท้ายให้นะครับ ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันเลยครับ
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะกราบนมัสการเจ้า
อ้าวเจริญพรเจริญเจ้าเจริญพรเด้อ
เป็นจั่งใดปู่โค้งสุดท้าย
นี่แล้วคงสุดท้าย มีสามตัวไปเด้อสามตัวเด็ดๆให้นำเด้อ
ค่ะปู่
ครับ
เลขคู่หนึ่งมันสองคู่หนึ่งเขาเจ้าว่ามันไปตำกันกับเลขวงใน เลขสามตัว
ค่ะ
มันไปส้นกันเขาเจ้าเว้าอยู่หมู่บ้านโอ้
ปู่เอาเอ็กโคขึ้นให้ผมอีกจักหน่อยนะครับเด้อ
ที่เสียงหน่อยพอดี
ครับ
<laughs> บอกควายหัวแห้งนี่นะเขาเจ้าเว้า
ครับ
<laughs> อ้าว เลขวันที่ คงสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
วันที่1 กรกฎาคม บ่ลายใหญ่หัง จดให้เลยเนาะ
ค่ะปู่ โตโตใหญ่ๆเด้อปู่เด้อ
ตัวเลข ตัวใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
บนล่าง เลขติดเลขเคียงเลขวิ่ง เลขติดของไทยนี่ละ
จ้าปู่ จ้า
ว่ามันของเรา เลขติด เลขติด 0
อันนี้เป็นติดบนล่างเนาะปู่เนาะ
ติดบนล่างจับเอาก็ได้
จ้า
1 3 4ปูจับให้บ่ ว่า ประทับใจจับเอาเอง
จ้าปู่
ครับ
แต่ว่ามาแน่นอนเลขกลุ่มนี้
จ้า
จักสิอยู่หม่องใด แต่ว่าได้ยินข่าวว่าซุมปูจับให้เต็มไปหมดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันมีหม่องติงแล้วลอตเตอรี่กระไพ่เข้ามาก็บ่มี
ค่ะ
ใครแต่ได้สั่งไว้
แห่งว่าตัวเน้นนี่หาซื้อบ่ได้แล้วแม่นบ่ปู่
ทั้งเน้นทั้งบ่เน้นอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เต็มหมดแล้วเขาเอาไปหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ลอตเตอรี่มาเขาก็ถอดอยู่หม่องหันล่ะหม่องเลขกลุ่มนี้อยู่นั่นล่ะ มานี่ก็ วิ่งมีให้ทั้งบนทั้งล่างเด้อให้เข้าใจ
จ้าปู่
อันนี้ วิ่ง เลขวิ่งวิ่งบน วิ่ง 3 0 วิ่งสามรองวิ่งสามรองศูนย์เด่นสามนี่ละ เลขไทยเฮาบ่มีหลุดคือลาวเนาะบ่หลุดบ่ได้ บ่มีวิ่งหลุด
ตัวเน้นหนักเฮาคือสามบ่ปู่เลขวิ่งนี่
เลขวิ่งเน้นนักก็คือสาม
ค่ะแต่ว่าไปบนไปล่างแม่นบ่ค่ะ
บ่
อ๋อ
วิ่งตัวนี้อยู่บนเลยนี่ เป็นวิ่งบน
สามบนบ่ค่ะ
วิ่งสามวิ่งศูนย์นี่อยู่บน
ครับ
อ๋อค่ะ
มันสิมีบานี้จับคู่ จับคู่30 14หมดไปแล้วเลขมันหาลอตเตอรี่ว่ามีละ ซุ่มเขียนลงไปในกลุ่มมันนี่นะว่ามีจักโต จนว่าอยากปล่อยรุ่นหมู่พุ่นละ <laughs> เจ้าของหาลอตเตอรี่ว่าได้ <laughs> เอารุ่นหมู่ถ้าไปยังสบาบัดรุ่นฮะ
งวดสิมานี่บ่ปู่ แม่นบ่ปู่รุ่นหมู่นี่
หมู่เพิ่นปล่อยออกไปกันเพิ่นคันมันเรียกเฮาเฮาก็บ่ต้องปล่อยจ้ะ <laughs> เขาเจ้าก็มานำกลเฮาครับแต่บัดนี้มันก็ซื้อบ่ได้แม่บัดนี้ <laughs> เขาเจ้าก็ตามมาก็ซื้อบ่ได้ใช่ไหม
งวดสิมาสิปล่อยสามบ่ปู่นี่
สิลองปล่อยสาม
โอ้ยมันก็ลำบากใจอั่นแอดมินแหล้วปู่ FC ก็ตึมๆคือเก่าแหมครับ
มาโลด
FC ก็รอรุ่นของปู่อยู่เนาะปู่
ไปตามให้แหน่ไปตามให้แหน่คือเก่าล่ะครับ
อ อก4 โมงก็ปล่อย6 โมงแล้วไผกล้ามาค่ำก็มาโลดมาหัวค่ำ
<laughs> หลังเลขออกสอดได้แล้วปู่
หลังเลขออกมาเลยบ่เกี่ยวบ่ได้กักเลขกับผู้ใดเว้าเล่นซื่อๆเด้อ
ค่ะ
แอดมินบ่มีกักไว้ ว่าแต่ แอดมินมา ปล่อยทันที
ปู่อารมณ์ดีครับ
ปล่อยทันใจเลยบ่รอช้าอยู่แล้ว1 2 3 4 5เลข5ตัวนี่ล่ะจะว่าเอ้ยมัน ปัญหาฮะ
เอ้าสามตัวเลยปู่
3 ตัวจังเอาเดี๋ยวอันนี้กัน
บ่ครับ
เฮ็ดเลขวิ่งให้กัน เลข5ตัวนี่เลขวิ่งนี่อันนี้วิ่งล่างเด้อนี่เขียนตัวแดงๆนี่วิ่งล่าง
ครับ
บ่เข้าใจ นี่วิ่งล่าง วิ่งล่างกะ0 8 0 8
แห่งว่าเน้นล่างเป็นศูนย์บ่
นี่ล่างเป็นศูนย์เองศูนย์นี่มาล่างทั้งล่างทั้งบนพุ่นละ
ปู่
ผู้ใดซื้อได้หาได้ก็เอา คันเลขจับไว้ให้นี่จุ่ม5 คู่6 คู่นี่ ให้กลับนำในเด้ออย่ากลับก็ได้บ่ต้องไปปล่อย
จ้ะปู่ให้กลับเอาเนาะปู่เนาะ
บ่ต้องไปปล่อยอันนี้
ค่ะ
กลม
ค่ะ
กลมนี่เด่นอันนี้08นี่เน้นล่างเด้อ
เน้นล่างครับ
เด่นเน้นล่างให้นักล่าง
ค่ะ
บ่มีดาวให้แน่บ่ปู่
นี่
ว่า
มี5 ดาว
ต้องเอาดาวนำเด้มันเป็นเอกลักษณ์เด้ปู่
นี่
ตัวเน้นปูต้องหาดาว
อันนี้บน
ครับ
อันนี้บน
จ้ะ
ห้าดาว
นั่น
ห้าดาวห้าดาว อันนี้ล่างห้าดาว อันนี้ตัวร่อง ตัวร่องสามดาว จัดให้นักเลยเด้อทุกตัว
ค่ะ
ตัวใดปูจัดหนักปู
ทุกตัวเลย
โอ้ย
บ่มีหลุดอยู่ในนี่รับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
30 กับ 08นี่อย่าปล่อยว่างมัน
<laughs> ปูคือมันใจครับ
ฟังดีๆเด้อครับ FC ล้านเปอร์เซ็นต์ครับปู่ว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้สามดาว
อืม
สามดาว อันบัดนี้เลขสามตัวเด้อ กันให้ไปแล้วขันบ่พากันซื้อแม่งบัดบ่นึงกันนะ08 07นะ ตรงๆเลยแต่ปูก็บ่ซื้อดอกเป็นผู้ให้หมู่ซื้อเรื่องบัดฮอดมือมันแล้วหาลอตเตอรี่บ่มีก็เลย
ผู้ให้ยังบ่ซื้อเนาะปู่ผู้เบิ่งคือเจ้าก็ลืมแล้วปู่
บ่มันหาลอตเตอรี่บ่ได้ ก็ยังได้อยู่นั่นนี่สองใบมันแฮงบ่มันมีสามตัวนั่น
ต้องไว้มีสามตัวมันบ่มีหกแม่นบ่ปู่
มันบ่มีพ่อหกตัวมันมีแต่ทางท้าย
เกียบแม่นได้รางวัลที่หนึ่งติปู่
อย่ามันได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งขึ้นเชียงบินไปลีอยู่ไสพุทธเกิน
เอิ้นหนูแหน่เด้อปู่ อยู่ไปลี่ยังได้เอิ้นไปนำตัวปู่
เลข สามตัว เต็งตด เต็งตดสามตัว3630นั่งคนคอมเมนต์ว่าศูนย์กับสามบ่มาปูสิเดิมพันอยู่ไผผู้ว่าบ่มานี่มาเดิมพันกันโลด
ถ้าพิสูจน์เลยแม่นบ่ปู่
ถ้ามาเดิมพันกันเลย เอาตัวมาแข่งกันเลยผู้ใดว่าบ่มา เดิมพันกันพร้อม
เอาตัวใด อันตัวใดปูบ่มาปู
นี่ผู้คอมเมนต์มาว่าศูนย์กับสามมันตายยังว่า
โอ้
มันตายบ่ได้ ผู้ถ้าเดิมพันอยู่แห่งบ่คอมเมนต์มาอีกว่ามาเดิมพันลงกัน
อยู่กองสลากเขาวิ่เขาปลาบ่ครับ
<laughs> มันเลขตัวตายมันบ่แม่นตัวนั้นแหม แห่งบ่บอกเฉยๆได้ยานคนเครียดให้คนซื้อไปแล้ว
เลขบ่มีเลขดับเด้ครับ
มันบ่มีตัวดับ อันนี้ก็9 0 4เอาพอใหญ่98บ่เอาหมด904
เอาหมด ว่านี่
โอ้เราเอาไปแล้วเนาะ5เราบ่ทันได้เลข3ตัวบ่แม่นบ่ 38อันนี้ก็เป็นเลขปูโดยตรงเนาะอันนี้มันมาใหม่ดอกกลุ่มนี่
ครับ
เลขที่ว่า เลขปูตั้งแต่ที่เริ่มที่จับให้แต่แห่งว่าท่านปล่อยออกไปนี่คือตัวนี้ มีคนแจ้งมาว่ามันไปส้นกับเลขลับเลขวงในเลย เนี่ย สองตัวนี้ เด็ดสามคู่ นี่ร่องท่านี้ละ
อ๋อเด็ดสามคู่เนาะปูสามตัว
สามชุดไง
จับจับ
สามตัวชุดไง อ้าว เอามาเขียนโลโก้กันใช่ป่ะ
เอาโลโก้โลโก้
ลืม โลโก้ ลืมเขียนโลโก้
หน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางของปู 10กันนะคะเนาะ
ทั้งบ้านลูกไผ่ร้านไผ่แต่ว่า10 10 10 10
ค่ะ ปูฟันเน้นให้นะคะ30นี่เป็นบนเด้อพี่น้องคะล่างนี่คือ08นะคะ ตัวที่ฟันเน้นนะคะเนาะสำหรับเลขวิ่งบนนะคะ3กับ0ปูฟันไปที่3นะคะ แล้วก็เลขวิ่งล่างนะคะ0กับ8นะคะ ปูฟันไปที่0นะคะ ชุด3ตัวนะคะ มีอยู่4ชุดเด้อพี่น้อง ก็มี630 830 904 538นะคะ ตัวปูฟันเน้นให้นะคะ ก็คือ3คู่นะคะ ก็คือ630 830 904นะคะ ตัวรองก็เป็น538แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เวลาคล้องได้แล้วเมื่อนั้นโตมาว่าท่านว่ามันว่าท่านนั่น มันว่าท่านกองขักกอง
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเนาะปู
เอาโชคเอาลาภกันหลายๆหลด
ค่ะ สาธุค่ะ
มันเข้าแล้วมันก็ตองว่ามันบ่เคยผัดปานใดดอก
จ้ะ
ส่วนมาก
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของปู่10เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ FC เฮาหวังว่าสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ ตัวเลข งวดประจำวันที่1กรกฎาคม65ที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ ครับตัวเลขถือใจก็แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องเฮา สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ หาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ต้นน้องอยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ